ตำแหน่งที่หก มาดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับตำแหน่งที่หก นะ ตำแหน่งที่หก คุณน่ะเหรอ คุณเหรอคุณก็ ตอนนี้เหรอคุณก็เป็นอิสระ คุณเก่งอิสระ โลดแล่น คนเดียว สิ่งที่คุณรอตอนนี้ก็คือรอรออะไรเหรอคะ รออะไรเหรอก็ความสำเร็จของคุณความสำเร็จของคุณที่คุณคิดคิดคิดฝันคิดหวังไว้อะนะว่า มันเป็นความสำเร็จของคุณนะเราไม่รู้หรอกว่าคืออะไรหนึ่งอาจจะเป็นการหย่าร้างเพื่อคุณจะได้เป็นอิสระ สอง อาจจะเป็น ชื่อเสียงเงินทองที่คุณ จะที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะนะ กับสิ่งที่คุณสร้างที่คุณทำ และคุณเป็นคนที่เก่งคุณเป็นคุณเป็นที่ยอมรับของผู้คนทั้ง เด็กเล็กแดงผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็เขาก็คือเขามองดูคุณแล้วเขาแบบ เอ็นดูคุณนะนะ ว่าเอ้ยคุณเก่งเนาะบุคคลนี้เก่งเนาะดูดิเขาทำอ่ะเขาสามารถแบบว่า ให้ความบันเทิงหรือให้ความรักความเมตตาหรือสิ่งที่เขาแบบสื่อออกไปหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาแสดงที่เขาทำออกไปอ่ะ คือเขาจริงใจบุคคลนี้นะถ้าเขามีสมมตินะสมมติว่า เจ้าของบริษัทใช่ปะ ถ้าเจ้าของบริษัทไม่อยู่เขาสามารถทำหน้าที่แทนเจ้าของบริษัทได้ทุกสิ่งอย่าง เขาไม่โกงหรอกจะบอกให้นะบุคคลนี้เขาไม่โกงคุณแน่นอนแต่เราไม่รู้หรอกว่าเป็นใครแต่เป็นคนที่แบบว่า ก็ เป็นคนดู ไม่ไม่คิดไม่เชื่อ ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะเป็นบุคคลที่ แกร่งตัวเล็กๆผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งดูแบบเป็นชาวบ้านธรรมดา ติดดินด้วยซ้ำนะเป็นคนติดดินนะบุคคลเนี้ย ติดดินมาก แต่ความสำเร็จของเขาเหรอแต่มันก็จะมีคนนะแอบนะ แอบทำคุณใส่เขานะแอบนะเว้ยเจตนาทำคุณใส่เขานะไม่ให้เขาแบบ ร่ำรวยโด่งดังคือปิดปิดแสงเขา จะถามว่าทำอะไรได้ปะ ก็เอาง่ายๆนะบุคคลที่ทำทำของใส่เขานะก็ต้องแบบมีความอดทนหน่อยนะเพราะว่า ไม่ไม่มีความคือไม่สามารถทำเขาได้ไม่สามารถเพราะว่า เขาเป็น The Sun สู้เขาได้เหรอ The Sun ก็คือบุคคลเนี้ยเขาเป็น The Sun คือสิ่งของไม่ดีเข้ามาแล้วครับ กระเด็นกระโดนครับไม่มีอะไรสู้ The Sun ได้ใช่ไหมคุณว่าจริงไหมเราไม่ได้มโนอันนี้คือเราเล่าตามไพ่นี่ไง นี่ไง ต่อให้เขามีความอึดทนขนาดไหน เขาก็ทำอะไร The Sun ไม่ได้มีใครสามารถทำอะไร The Sun ได้บ้างไม่มีครับผมเนี่ย เราพูดไปตามความสัตย์จริงนะ โอเค คุณแพ้ค่ะหมดแล้วค่ะแต่พวกที่ทำคุณไสยมนต์ดำยอมแพ้เหอะว่าคุณอะแพ้เขา ต่อให้คุณอึดขนาดไหนคุณก็สู้ The Sun ไม่ได้หรอกนะยอมแพ้เขาเหอะ เขาคนดีอย่าไปทำเขาเออเดี๋ยววันหนึ่งถ้าเราชีวิตเราแย่เราต้องการความช่วยเหลือ เรายังมีโอกาสที่จะมาขอความช่วยเหลือเขาได้อย่าไปคิดอิจฉาริษยาตาร้อนเขา เพราะเขา เป็นคนที่มีความยุติธรรม ถ้าคุณลำบากคุณต้องการคุณต้องการความช่วยเหลือบุคคลนี้รับรองว่าเขาช่วยเหลือคุณทุกคน ขอแต่คุณอย่าทำร้ายเขาตอนนี้ตอนที่เขากำลังสร้างกำลังสร้างกำลังทำอยู่อย่าไปรังแกเขาอย่าไปแกล้งเขา เพราะว่าคุณไปแกล้งเขาไปรังแกเขาและกับบุคคลที่เขารักสุดหัวใจดังดวงใจถ้าไปแกล้งไปรังแกบุคคลนั้น สิ่งนี้มันจะเกิดเป็นหายนะให้คุณในอนาคตของคุณ แน่นอน ก็รอดูว่าหายนะนั้นคืออะไร นะครับผม มันไม่ใช่อะไรหรอกมันก็เป็นการที่แบบว่าถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือ และสิ่งที่คุณ กระทำ กระทำสร้างไว้ให้เขาเสียอกเสียใจ และวันหนึ่งคุณต้องการความช่วยเหลือและคุณก็แบกหน้าด้านๆของคุณมาขอความช่วยเหลือเขา มีความรู้สึกอย่างไร ละอายไหมล่ะ ฉะนั้นอย่าทำ จงเมตตาเขาใจดีกับเขาเพราะบุคคลนี้ถ้าเขามีเขาจะไม่ทิ้งใครเลยแม้แต่คนเดียวเขาเป็นคนที่จิตใจดีมากจะบอกให้คนนี้นะ เขาจะช่วยเหลือทุกคนเขาจะไม่มองว่าใครคนนั้นเลวคนนั้นชั่วอะไรเงี้ยเขาจะไม่มองแต่ขอแค่ตอนเนี้ยคือทำดีกับเขาแค่นั้นเองเมตตาเขาแค่นั้นเอง เขาไม่ได้เป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นหรอกแต่ถ้าทำอะไรที่หนักๆให้เขาเสียใจแล้วก็ ฝันได้เหอะว่าบุคคลเนี้ยเขาจะมองเขาจะมองคุณ บอกให้เขาจะไม่มองคุณเลยแม้แต่หางตาเขาก็ไม่มอง เขาจะไม่ยุ่งจะไม่เกี่ยวกับคุณเลย ตลอดชีวิตของของเขาอะนะ นี่แหละคือนิสัยของเขานะ อ่ะตำแหน่งต่อไปเป็นตำแหน่งที่เจ็ดค่ะมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ